อ๋อไม่ใช่ครับ
อันนี้ปลูกใหม่
อันนี้คือเพิ่งจะเข้าปีที่ สี่
เข้าปีที่สี่ตอนที่พี่มาตอนนั้นตรงนี้มียังไม่มีเนาะ
โซนนี้ อ๋อ
มีแล้วแต่ต้นเล็ก
ครับ
พี่จำได้ว่ามีแล้วมีต้นเล็กอันนี้เข้าปีที่สี่แล้วใช่ไหม
อ่า ครับ
เข้าปีที่สี่แล้วเราตัดแต่งกิ่งทำเสาเดือนไหน โซนเนี้ย
อัน โซนนี้ผมตัดประมาณ14 กุมภาครับวันวาเลนไทน์
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ <laughs> สุดยอดมากเลยโอเคอันนี้อะไรเอ่ย
อ่ะ อันนี้
อะไรเอ
อัน่นี้น่าจะเป็น
ย
พุทรา50ครับ
อ๋อพุทรา50เราปลูกไว้เพื่อ
ผสมเกสรครับ
อะไรคะผสมเกสรไงคะเพื่อนๆ
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆนิดนึงว่าพุทรา50ปลูกเพื่อผสมไว้ผสมเกสร
เกสร ครับ
เดี๋ยวเดินไปเราก็จะเจอพุทราแดงแดงอินเดียใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอเคตามมาเพื่อนๆทีเนี้ย จากที่ เราใช้ยาท้องตลาดแล้ว